And welcome to today's match. Milan against Chelsea.
เกมใหญ่เกมสำคัญในวันนี้ครับมากันที่ซานซิโร่ครับผมอดิศรพึ่งยาพร้อมกับคุณวิศักดิ์นินกัดครับ เอาละครับเคลียร์บอลแล้วนะครับมาดูกันว่ามิลานจะทำได้ดีขนาดไหนครับล่ามไปดู วิลฟรีด เกมรุกนั้นต้องแข็งแกร่งนะครับป้องกันจังหวะแรกได้ครับเขาพยายามยิงจากระยะไกลครับยิงไม่ดีครับแล้วก็หลุดกรอบด้วย นี่คือโอกาสครับไปแล้วนะครับลอยตัวไปแล้วจัดการได้ดีครับ อาบูเมยัง โอ้ ยิงผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็หลุดเสาออกไป
จังหวะที่เตะโดนบอลนั้นไม่เดียวเลยครับ
เป็นการดึงกองหลังออกมา จากระยะนี้น่าจะยิงครับ วิดาวนี่ซัดเข้าไปเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าข้ามคาน
ดูเหมือนว่า
หาเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับกองหลังหายไปไหนหมดครับเขาหลุดไปแล้วครับเป็นประตูของมิลานการผ่านบอลนั้นสมบูรณ์แบบครับผมก็สงสัยแค่ว่าพวกเขาคงทำได้ดีเกินไปนะครับ
ใช่แล้วครับ จบสกอร์ได้น่าทึ่งจากการผ่านบอลที่แม่นยำเอามากๆ
Super save เลยนะครับ
ดูแล้วผ่านมือผู้รักษาประตูยากนะครับในวันนี้
เป็นฟุตบอลที่มีสีสันครับเขาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เสี่ยงยิงไปแล้วครับผู้รักษาประตูต้องมาครับ อาตูโร ฟิดาว นี่เป็นการป้องกันที่ดีนะครับเพราะว่าจังหวะเปิดเข้ามานั้นอันตรายมากและไม่ใช่แค่ป้องกันนะครับคว้าไว้ได้เลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลา พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากและก็จัดการยิงประตูได้
ผมคิดว่าการป้องกันของพวกเขาดีมากคุณอดิศร ไม่เสียแล้วลุ้นประตูหนึ่งลูก
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้คุณวีรศักดิ์นินกัด
Good afternoon and welcome to Stamford Bridge, Chelsea versus Milan. Here's the starting lineup for Chelsea.
สวัสดีทุกท่านครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณวีรศักดิ์นินกัดพร้อมที่จะบรรยายในสตูดิโอนะครับ เกมนี้เป็น
3 minutes of added time.
เข้าปะทะได้แข็งแกร่งมากครับแต่ว่าเก็บบอลเล่นต่อไม่ได้โอกาสที่จะโดนผู้เล่นใบแดงนะครับแต่ว่าเขาได้บอลครับสุดยอดยังยิงประตูกันไม่ได้นะครับเมื่อนกหวีดหมดครึ่งแรกเอาละครับพักครึ่งคุณวีรศักดิ์เกมนี้สะท้อนอะไรให้เห็นบ้างครับ
ก็คงไม่มีใครเถียงกับ
ดูแล้วน่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ผู้จัดการทีมต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ เอาละครับเกมในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับก็มีผู้เล่นอยู่ในแดนกลางครับ ดูสองคนนี้ไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่นะครับ
ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เล่นด้วยความกระหายมีการโต้เถียงกันบ้างถือว่าเป็นเกมของฟุตบอล
อาบูเมยางที่สูสีกันมากเหลือเกินนะครับสกอร์ยังเท่ากันเมื่อเหลือ5นาทีสุดท้าย ต้องได้ครับลูกนี้ และพวกเขาก็ทำประตูได้นี่อาจจะเป็นประตูที่เปลี่ยนเกมนะครับทุกๆจังหวะที่เกิดขึ้นนะครับสำคัญอย่างแท้จริงครับและมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับผมคิดว่ามันจะตัดสินเกมนี้ได้ครับ
พวกเขาอารมณ์เสียเมื่อถูกตัดบอลได้และก็ถูกโต้กลับ อีกครั้งหนึ่งแล้วครับคราวนี้ไม่รอดโดนลงโทษอีกแล้ว
มิลาน กองหลังบล็อกเอาไว้ได้ครับไม่ให้เปิดเข้ามาและป้องกันได้ดี ฟิลิปลาม เขาป้องกันลูกยิงครับแต่ว่าบอลยังเล่นต่อครับ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นชัยชนะของมิลาน แม้ว่ามาช้าแต่มันก็ยอดเยี่ยมครับ
เหมือนฉวยโอกาสคว้าชัยชนะในท้ายที่สุดครับคุณอดิศรเกมมันใกล้เคียงกันมากผมคิดว่าน่าจะจบด้วยผลเสมอแต่มันก็